ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ เดอะสึนามิ Channel นะฮะใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นคลิปสำรวจโรงเรียนนะฮะเพื่อจัดกิจกรรม เดอะสึนามิอิ่มสุขครั้งที่สามของเรานะฮะที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษพฤษภาคมนะครับก็วันนี้ผมมาดูโรงเรียนที่อำเภอท่าอุเทน นะครับเป็นโรงเรียนที่ชื่อว่าโรงเรียนบ้านน้อยนาเหนือเนาะแล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปเปิดดูนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงอันดับแรกช่วงนี้อยู่ในช่วงสืบค้นข้อมูลนะฮะแล้วก็ พยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดแล้วก็เพื่อจะได้เลือกโรงเรียนเนาะว่าจะเป็นโรงเรียนไหนนะครับเรายังไม่ตัดสินใจนะครับว่าจะเป็นโรงเรียนไหนแต่ว่า ขอมาดูพื้นที่จริงก่อนเนาะแล้วก็ข้อมูลก่อนเพราะว่าเราติดต่อใครไม่ได้เลยนะฮะต้องมาดูเองนะครับ จะเดินทางกันนะฮะวันนี้ จะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีฮะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับผม
อยู่ที่ท่าอุเทนนะครับ วันนี้ก็มากินข้าว
เห็นป้ายนะ เห็นป้ายว่าเป็ดย่างเกลือนะ ก็เลย เฮ้ยผมต้องลองดูแล้วล่ะนะ
น่าสนน่าสน
ของครูรัตน์นะฮะ หนึ่งตัวร้อยเก้าสิบไอ้สองเก้าศูนย์ คือตัวร้อยห้าสิบเนาะ อยู่เลยปตท เอ่อท่าอุเทนมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ซ้ายมือเลย
เลี่ยงเมืองเลี่ยงเมือง
จะมีป้ายแบบนี้นะ เนี่ยถึงแล้วเนี่ย Yes-Ped นะฮะ <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรทานบ้างนะฮะ เป็ดย่างเกลือ
จ้า แม่ทำใส่
โอ้ยทำไมหอมจังเลย
หอมนะจะทำสองจาน
นี่นะครับอันนี้คือเจ้าของร้าน
ค่ะใช่ค่ะ
ชื่อคุณครูรัตน์ใช่ไหมฮะ
คุณครูรัตน์ค่ะ
เปิดมานานหรือยังครับผม
เปิดประมาณสี่เดือนพฤศจิกากลางเดือนพฤศจิกาจ้ะ
อ่าฮะ อันนี้คือเราคือเราหมักเกลือใช่ไหมหรือว่าเราย่างเราย่างแบบไหน
อันนี้ เราเราเราก็เป็นแฟรนไชส์
อ๋อเป็นแฟรนไชส์เหมือนกันแต่ไก่หมักมาแล้วเราก็อบในตู้อันนี้เนาะ
จ้าเป็นแฟรนไชส์ ค่ะอบในตู้บางวันก็อบถ่านนี้ด้วยย่างถ่านด้วยจ้า
อ๋อครับผมจะน่ากินมากคล้ายคล้ายไก่แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปรอดูรสชาติกันเนาะ
จ้า ได้ค่ะ
ฝากร้านหน่อยครับผมอยู่ตรงไหนเอ่ยเปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
อ่าประมาณเก้าโมงถึงสิบหกนาฬิกา
เก้าโมงถึงสี่โมงเนาะ
จ้า ค่ะนี่ก็บายพาสท่าอุเทนก็เลยปั๊มปตทก็ประมาณเท่าไหร่สามร้อยเมตรเนาะ
ครับผม ประมาณสามร้อยเมตรเนาะได้อยู่นะฮะ
ใช่จ้ะด้าน
ก็จะเห็นนั่นแหละป้ายที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะฮะอยู่ตรงนี้เลย
จ้า ค่ะค่ะ
จอดรถสะดวกมากนะครับ
ขายทุกวัน
ขายทุกวันเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลองชิมดูก่อนนะครับ
จ้าขายทุกวัน จ้าค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อืมอร่อย
อร่อยเนาะ ย่างเกลือปกติเขาจะย่างถ่านวันนี้เขาเป็นเตาอบ
เป็นไงเด็ดไหม อืมอร่อยว่ะ
โรงเรียนมันอยู่ตรงไหน ไหนอะโรงเรียน อ๋อนี่เหรอนี่เหรอเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อน้อยนาเหนือนี่ไง แต่ก็ถือว่าติดถนนใหญ่อยู่นะ ไม่แล้วก็ติดอำเภอเมืองด้วยเนี่ยอำเภอท่าอุเทนเนี่ย เออ มันใกล้ไป เออ โอเคฮะโรงเรียนนี้ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ฮะเพราะว่า เออมันยังยังเจริญอยู่เจริญอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ว่านักเรียนน่าจะไม่เยอะหรอกนะฮะ อืม โอเค ไปมูฟต่อ เอาเป็นว่า มันยังไม่เข้าตากรรมการนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงอยู่ติดกับอำเภอท่าอุเทนเลยห่างกันแค่สองกิโลนะฮะ เออน่าจะโรงเรียนนี้น่าจะยังไม่ไม่เท่าไหร่ นะฮะ นะฮะหลังจากไปสำรวจโรงเรียนมาแล้วนะฮะเพื่อนๆแล้วก็รู้สึกว่าโรงเรียนนี้ไม่ค่อยเข้ากับเงื่อนไขที่เราตั้งนะเราก็ออกไปขี่เล่นกันต่อนะครับวันนี้ก็จะพาไป อุทยานแห่งชาติภูลังกานะฮะไปประทับตาอุทยานกันสักหน่อยนะไหนๆก็วิ่งมาทางนี้แล้วเหลืออีกที่เดียวนะแถวๆนี้นะครับก็เก็บตรงนี้จบแล้วก็เดี๋ยวรอทริปนาแห้ว นะครับอีสานก็จะครบแล้วนะครับทุกอุทยานนะฮะ อดใจรอกันนิดนึงนะครับรับรองว่า ยังไงก็ครบแน่นอนนะอีสานภายในเดือนหน้านี้นะครับสำหรับอุทยานแห่งชาติ ภาคอีสานทั้งหมดนะฮะ เอาละนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงทางเข้าน้ำตกตาดโพ นะครับหรือที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ภูลังกานะฮะ มาแล้วนะ มาเอาคืนแล้วนะ <laughs> หลังจากที่ชวดมาสองรอบแล้วนะตรงนี้ วันนี้ตั้งใจขี่มาเลยนะฮะ อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับจะมีผาใจขาดมีเจดีย์กองข้าวนะครับแล้วก็น้ำตกตาดโพแล้วก็ที่ใหม่ที่ยังไม่ได้มีป้าย นะครับก็คือถ้ำนาคานะฮะอยู่ที่นี่เองนะครับอุทยานแห่งชาติ ภูลังกานะครับส่วนถ้ำนาคานี้ใครจะมาอะไรก็ไปหาข้อมูลกันเองนะฮะส่วนผมก็ ถ้าสองกิโลที่จะต้องเดินขึ้นเขาผมขออนุญาต เอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะ <laughs> น่าจะเดินไม่ไหวนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เขาน่าจะไม่เปิดให้ขึ้นไปแล้วนะฮะ อยู่ในช่วงฟื้นฟูธรรมชาติเนาะเพื่อนๆนี่ใครมีข้อมูลใครเคยมาเที่ยวแล้วก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับที่นี่นะฮะอุทยานแห่งชาติภูลังกาหรือว่าถ้ำนาคานะฮะ อ่าเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปที่ตัวอุทยานอีกประมาณ สองจุด ห้า กิโลเมตรครับผม โอ้ไม่ได้มานานแล้วนะฮะ โอ้ถึงทางเข้าแล้ว กรุณาลดความเร็วนะครับ นะผมคุยกับเขาดูก่อนนะพี่นะ พี่ผมมาขอปั๊มตาอุทยานนะฮะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค เขามาเที่ยวอะไรกันนะตอนเนี้ย ถ้ำนาคาเนอะเหรอ ขึ้นได้ไหม ไม่ไม่หมายถึงว่าปกติอะขึ้นได้ใช่ไหม
ได้ครับถ้ำนาคีขึ้นได้เลยไม่ต้องจองคิวแต่ว่าถ้ำนาคาต้องจองครับ
อ๋อ อ่ามาแล้ว
ตอนนี้ก็ยังนอนเครื่องอยู่ครับช่วงสงกรานต์ วันเสาร์อาทิตย์นี้จะ ส่วนใหญ่เต็มครับ ต้องจองตั้งแต่เที่ยงคืนครับ
จองล่วงหน้าวันสองวันก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้
โอ้เขาก็แย่งกันอยู่นะคุณมา
ใช่ครับ
เป็นเสาร์ที่เต็มนะ
พวกพวกพวกคนกรุงเทพเขาก็แย่งกันมาอยู่นะ
จองล่วงหน้าสิบห้าวันครับ
เดี๋ยวผมจะไปเก็บที่เหลืออาทิตย์หน้าเนี่ย โอเคขอบคุณครับ นะครับก็ถึงแล้วนะฮะชื่อร้านอะไรนะ โคค่าชิว นะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันนะว่าเป็นยังไง